ตั้งแต่มีการระบาดเกี่ยวกับโรค COVID-19 นั้นทำให้การจับต้องสิ่งของต่างๆ มีโอกาสเสี่ยงสูงที่ทำให้เราติดโรค COVID-19 มาด้วย กลุ่มของเราจึงได้หาวิธีแก้ปัญหาที่ทั้งง่ายและประหยัดขึ้นมา จากการค้นคว้าทำให้เราทราบว่าแสง ยู วี ซี นั้นสามารถฆ่าเชื้อ COVID-19 และเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆ ได้ ซึ่งแสง ยู วี ซี ที่เรานำมาใช้นั้นก็คือแสง ยู วี ซี ที่มาจากหลอด ยู วี ที่หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป จากการค้นคว้าทั้งหมดนี้ทำให้เราได้ประดิษฐ์อุปกรณ์อย่างหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือ COVID-19 STERILIZATION BOX ซึ่งสร้างมาเพื่อใช้ฆ่าเชื้อโรคที่ติดมากับสิ่งของต่างๆ เช่น เงิน เหรียญ ธนบัตร นาฬิกาข้อมือ กุญแจ เป็นต้น ตัว COVID-19 STERILIZATION BOX นั้น มีพื้นที่ใช้สอยที่น้อยทำให้สามารถตั้งในจุดต่างๆ ได้ เช่น ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น เป็นต้น ตัว COVID-19 STERILIZATION BOX นั้นมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมา นั่นก็คือตัวที่ล้างมือแอลกอฮอล์ที่เป็นสเปรย์ ซึ่งเราสามารถล้างมือได้โดยที่เราไม่ต้องนำมือไปแตะกับตัวเครื่อง
การเปิดฝากล่อง เราจะออกแบบการเปิดฝากล่องโดยการใช้มอเตอร์ สบกับเฟืองในแนวตั้งฉาก เฟืองเล็กจะขับเฟืองใหญ่ทั้งหมด สอง ทบ ให้มีกำลังเพิ่มขึ้น เก้า เท่า เพื่อให้ล้อหมุนดันฝาให้เปิดหรือปิดได้ การออกแบบกล่อง เราจะออกแบบกล่องเพื่อให้สามารถใส่หลอด ยู วี ซี ทั่วไปเข้าไปในกล่องได้ โดยไม่หลุดออกจากนอกกล่อง กลไกหลอดไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี สีแดงจะทำงานเมื่อกดปุ่ม เอฟ หนึ่ง บนรีโมท เป็นเวลา ยี่สิบ นาที เป็นสัญญาณว่ากำลังฆ่าเชื้ออยู่ ระหว่างนั้นจะไม่สามารถเปิดฝากล่องได้ เมื่อใกล้เสร็จ แอล อี ดี สีแดงจะเริ่มกระพริบพร้อมเสียงเตือน หลังจากนั้น แอล อี ดี สีเขียวจะมีแสงขึ้น เป็นสัญญาณว่าฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว เมื่อกดเปิดฝา แอล อี ดี สีเขียวจะดับลง ฟังก์ชันล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ข้างกล่องจะมีฟังก์ชันล้างมือโดยการใช้ระบบอินฟราเรด เมื่อนำมือบังอินฟราเรดในระยะประมาณ ห้า เซนติเมตร เซอร์โวจะกดฝาครอบที่ต่อกับสเปรย์แอลกอฮอล์ ทำให้สามารถฆ่าเชื้อโรคบริเวณฝ่ามือได้โดยไม่สัมผัสอุปกรณ์
วิธีการใช้งาน COVID สิบเก้า STERILization Box โดยการใช้ Remote Control ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องกดปุ่ม Power ที่ Microcontroller เพื่อเปิดเครื่อง หลังจากนั้นให้เปลี่ยน Channel ของ Remote Control เป็น Channel หนึ่ง กดปุ่มลงหรือซ้ายเพื่อที่เปิดฝากล่องออก นำของที่คุณอยากฆ่าเชื้อลงไปในกล่อง กดปุ่มขึ้นหรือขวาเพื่อที่ปิดฝากล่อง กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง เพื่อเริ่มทำงานและจับเวลาการฆ่าเชื้อ ไฟ แอล อี ดี สีแดงจะติดขึ้นเป็นระยะเวลา ยี่สิบ นาที เพื่อบอกว่าขณะนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่ และขณะที่ไฟสีแดงติดขึ้น คุณจะไม่สามารถเปิดฝากล่องได้ เมื่อเครื่องใกล้ทำงานเสร็จแล้ว ไฟ แอล อี ดี สีแดงจะติดกระพริบ สาม ครั้ง และมีเสียงแจ้งเตือน เพื่อบอกว่าขณะนี้ใกล้ทำงานเสร็จแล้ว ไฟสีเขียวจะติดขึ้นเมื่อเครื่องทำงานเสร็จสิ้น และเมื่อคุณกดเปิดฝาอีกครั้ง ไฟสีเขียวจะดับลง และนำของออกไปได้ นอกจากนี้ข้างๆกล่องนั้นยังมีฟังก์ชันในการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์โดยการไม่สัมผัสอีกด้วยครับ